บ้านของข้อยมันแล้ง หาเงินเดือนบ่ได้ ต้องมีค่าใช้จ่าย ใช้วันต่อวัน ถูกความจนลิขิตให้เป็นคนไกลบ้าน ช่วงเทศกาลจั่งโง่คืนบ้านเฮา
ขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยครับ
ยังไม่นอน
ขอสามคำให้วันนี้หน่อยครับ
ฉันง่วงนอน
ขอสามคำให้กับวันนี้ครับ
คุ้มตาดำ
ขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยครับ
ไม่ไปงาน
เอ้ย เดี๋ยว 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 ต้องไปครับ ต้องไป
โดนหักเงิน
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก 2-3 วัน คือผมลุกเดินไม่ไหวเจ็บปวดหัวใจ